อ่ะต่อมาลูกมาตัวตัวต่อมา verb to do verb to do ก็เป็นอีกหนึ่ง verb พิเศษลูก เป็นอีกหนึ่ง verb พิเศษ ที่เป็นได้ทั้ง เป็นได้ทั้ง verb ช่วย แล้วก็ verb หลัก โดยปกติแล้วเนี่ยความหมายของ verb to do เนี่ย มีกี่ตัว do does did เนี่ย แปลว่าทำ แปลว่าทำอันนี้คือ verb to do จะแปลว่าทำลูกไฮไลท์เอาไว้ให้ก่อนเผื่อไม่เห็น โดยเราจะใช้ใน present simple ยังไงลูก ปกติแล้วเนี่ย present simple เนี่ย เราเนี่ยจะก็ใช้เป็นรูปปกติเลย ก็คือรูปปัจจุบันก็คือจะเป็น do does ครูขอเปลี่ยนปากกานี้ do แล้วก็ does อย่างนี้ลูกแปลว่าทำ ส่วนอันนี้ครูขอแก้นะ หนูแก้เป็น past sim ลูก แต่พอเป็นอดีตอ่ะเราก็จะเปลี่ยนจาก do does เป็น did แปลว่าทำเหมือนกัน แต่เป็นทำในอดีต ส่วนรูปย่อตรงนี้ก็ต้องแก้ จริงๆแล้วรูปย่อของ do does did มีไหมลูก รูปย่อของ do does did มีไหม do does did ไม่มีรูปย่อ ที่เป็นรูปย่อของมันเดียวๆอ่ะไม่มีลูกใน do does did ไม่มีรูปย่อ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธลูก ประโยคปฏิเสธของ do does did โดยปกติหนูจำไว้ว่า do does did เนี่ยจะเป็นกริยาที่เอามาช่วยในประโยคปฏิเสธแล้วก็คำถามลูก นอกจากมันจะใช้เป็นกริยาอันเนี้ยใช้เป็นกริยาหลัก คือไม่ได้เข้ามาช่วยเป็นกริยาหลักของประโยคเลยที่แปลว่าทำ แต่ถ้ามันเป็นกริยาที่เข้ามาในประโยคปฏิเสธ หรือที่เรียกว่ากริยาช่วยเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยในกรณีที่เป็นประโยคปฏิเสธ แล้วก็พวกประโยคคำถาม ตัวอย่างเช่น ปฏิเสธก็จะเป็นอะไรลูก do ก็จะมารวมกับ not ก็จะเป็นอะไร do not ก็จะเป็น don't ลูก อันนี้จะมีรูปย่อละ do not เอ่ย does not เอ่ย did not เอ่ย เพราะฉะนั้น do not รวมกันเป็น don't does not รวมกันเป็น doesn't did not รวมกันเป็น didn't แบบนี้ โอเค นี่คือการใช้กรณีที่เป็นกริยาช่วยลูกคำว่ากริยาช่วยคืออะไรก็คือมาช่วยประโยคเขานั่นเอง แต่แปลว่าในประโยคนั้นต้องมีกริยาหลักของเขาอยู่แล้ว แต่เราแค่มาทำมาทำหน้าที่ช่วย นั่นคือหน้าที่ของกริยาช่วยนะคะ ส่วนในกรณีที่เป็นประโยคแบบ yes no question เนี่ย do does did ก็สามารถเป็นประธานได้เลย เอามาตั้งเป็นกริยาช่วยไม่ไม่ได้เอามาตั้งเป็นประธานลูกเอามาขึ้นต้นเป็นประโยคคำถามได้เลย ให้ตอบว่า yes หรือ no เช่น do does แล้วก็ did ตามด้วยประธานลูก แล้วก็ตามด้วย verb นี่คือการตั้งประโยคคำถาม โดยใช้ do does did ก็คือเอา do does did ขึ้นข้างหน้า แล้วก็ถามตอบกันได้เลยแบบแซ่บๆ เวลาตอบก็ต้องตอบว่า yes จุดจุดจุดประธานถูกไหม do does did เลือกออกมา หรือจะเป็น no ถ้าเป็น no ก็เป็นประธานแล้วก็ don't doesn't แล้วก็ didn't อันนี้คือเป็นประโยคปฏิเสธของของอะไร ของ verb to do นั่นเองนะคะ ครบทุกตัวเลย do does did ครูบังหลบหลบหรือสุดท้ายถ้าจะเป็น ดับเบิลยู เอช ก็ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช ก่อนลูก แล้วก็ตามด้วย do does did แล้วก็ตามด้วยกริยาต่อไป อืมพวกมันเป็นกริยาช่วย อันนี้กริยาหลัก ถ้าเป็นกริยาหลักแปลว่าทำลูก do does did ถ้าเป็นกริยาหลักจะแปลว่าทำแต่ว่าถ้าเกิดมันเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะไม่มีความหมายเพราะกริยาช่วยก็บอกไปแล้วลูกว่ามันคือกริยาช่วย มันเข้ามาช่วย มันไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่หลักจำให้ดีๆจำเอาไว้กริยาช่วยคือเข้ามาช่วย ไม่มีความหมายเข้ามาช่วยในประโยคไหนบ้าง เข้ามาช่วยในกรณีที่เป็นประโยคปฏิเสธเป็นประโยคคำถาม แต่ถ้าเป็นกริยาหลักหรือกริยาแท้ของประโยค มันจะต้องมีความหมาย ไม่ได้เข้ามาช่วยในกรณีประโยคใดๆ โอเค เยี่ยม